ครับวันนี้ก็มาขุดต้น แคนาเอาไปส่ง ลูกค้า ที่บุรีรัมย์ครับผม ต้นขนาดลำต้นก็ประมาณนี้ครับผม6 นิ้ว 7 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลาง ยาว 5 เมตรครับผม ยาว 5 เมตรไม่รู้รถผมจะบรรทุกไหวไหม2 ต้น รถก็คันเล็ก มันโผล่ออกมายาวๆอย่างนี้เลยนะ หัวหน้าจะเพิ่งว่าผมเด้อนะมันยาว ลูกค้าผมอยากได้ต้นยาวๆ ต้นนี้ก็ กลัว ก็กลัว เนี่ย กลัวน้ำหนักถ่วงรถเราก็จะฝาท้ายก็จะ เสียหาย ยิ่งกลัวอันตราย ยาวนะ ยาวมากๆเลย ตัวนี้ก็บอลมาไว้ บอลไว้1 ปีครับ ถุงก็ อยู่เหมือนเดิมสแลมอยู่เหมือนเดิม รากก็ออกมาหากินเองได้แล้ว ต้นไม้ก็ติด สมบูรณ์ ปลอดภัยหายห่วงครับผมทำแบบนี้ คือเราบอลมาจากป่าแล้วก็มา ชำไว้ แล้วก็ต้องขุดอีก2 รอบ ขุดใหม่ ก็รากเล็กก็หากิน ในตุ้มที่เราห่อไว้ครั้งแรก นี่รากเล็กจะหากินได้อย่างนี้ ก็ต้นใหญ่เอาการ์ดครับผม ทำคนเดียว วันนี้มีผู้ช่วย พิเศษ ใช้ลอก1 ตันครับผมยก ใช้ลอก1 ตันยกขึ้นรถ เวลาไปส่งก็ไปส่งคนเดียวแหละ ก็ต้อง ใช้เทคนิค พิเศษขั้นสูงสุดเลยล่ะ ทำคนเดียว เนี่ยมันมีหมากแล้วนะ มีหมากด้วย หมากก็แก่ นี่เขาเรียกแคนา แคนาหรือแคป่า ก็ดอกพร้อมขึ้นครับผมดอกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วดอก เตรียมตัว นี่ดอกแคนา ใบอ่อน พร้อมดอกออกมาพร้อมกันเลย ก็ใครอาจารย์ที่อุดหนุนก็ได้กินดอกเลยครับผม ขอบคุณครับที่ช่วยอุดหนุนสวนสมิงบอนไซ ก็ถ้า ใดสนใจก็ ทักได้นะครับผม ราคาเป็นกันเองผู้ผลิต ครับผม ราคาผู้ผลิต ก็อยากได้ต้นใหญ่ก็ไม่สามารถทำได้ใหญ่สุดแค่นี้ หน้าอะไร หน้า5หน้า6หน้า6หน้า7ประมาณนี้ครับผมเนี่ย จะเปรียบเทียบนิ้วมือให้ดู เนี่ยจะได้ประมาณนี้นะ ยาวอยู่นะครับผม5 เมตร 5 เมตรกว่าๆเลยนะ วิธีเอาขึ้นรถก็ลำบากนิดนึง รถคันเล็กไม่ใช่คันใหญ่ อันตรายสุดๆแล้วก็วิ่งทางไกล ก็ หา ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องเป็นตะโกบอนไซเล็กๆต้นไม้ร่มเงาก็ ทำได้ครับผม ก็ ร่มเงาไม้กินผลตัวนี้เป็นไม้กินผลกินใบ ไม้กินผลกินใบ มีดอกแล้วครับผมต้นนี้มีดอกมีดอกมีดอก นี่ นี่ ดอกมีแล้ว มีเยอะด้วยครับผมมีเยอะด้วย ต้นนี้มีเยอะ คือวิธีการล้มต้นไม้ ต้องใช้เวลานิดนึง ใช้ความสามารถพิเศษนิดนึง เราทำคนเดียวเนาะ เขาเรียกอะไรธุรกิจครอบครัว ประมาณนี้ ก็ คอยดูตอนเอาไปส่งกับผมตอนยกขึ้น จับตั้งไม่ใช้เชนแต่ใช้ลอก ตอนเอาลงก็ใช้ลอกตอนเอา จะไปปลูกก็ต้องใช้ลอกเหมือนเดิม มีวิธียกให้ดูด้วยครับผม ใครที่สนใจ ขั้นตอนการยกต้นไม้ก็ชมครับผม ประมาณอย่างนี้ ลงทุนนิดหน่อยซื้อลอกครับผม เนี่ย ตุ้มก็ไม่ใหญ่ครับผมแต่ว่า ดีอย่างเดียวคือดินเหนียว ไม่ใช่ดินทรายครับผมดินเหนียว ถ้าดินทรายก็ยากนิดนึง ถ้าเป็นดินเหนียวก็โอเค ก็ยังต้นหน้าบ้านครับผม ยังไม่ได้บอน เอามาปลูกไว้ตั้งแต่ตอนเล็กๆเท่านี้ก้อย10 ปีผ่านไป10 ปีผ่านไปก็ได้ใหญ่ๆอย่างนี้ครับผม ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ย พอดีกับเสาไฟเลยครับผม ความสูงมันนะ เสาไฟรุ่นเล็ก ตามบ้าน เขาเรียกอะไร6 เมตรเสาไฟ6 เมตร พอดีกันเลย เท่ากับเสาไฟฟ้าเลยครับผม เสาไฟฟ้าตามหมู่บ้าน6 เมตรประมาณนี้ อย่างตัวนี้สวยครับผม ตัวนี้สวยมากๆเอาให้ดู มันจะเป็นร่มพิเศษเลย ถ้าเอาเต็มฟอร์มไปต้นเดียว ขวางถนนเลย <laughs> ขวางถนนเริ่มเทิมเลย ก็กลับมารอบนี้ก็จะบอนไว้สักปีหนึ่ง ก็จะตัดอยู่ครับผมไม่มันจะล้นถนนแล้ว เขาเรียกอะไรออกนอกรถอ่ะ ไม่ให้โผล่เกินรถ ความกว้างของรถ ความยาวก็น่าจะ ได้ความกว้างไม่ได้ เดี๋ยวไปขูดสี เพื่อนร่วมทาง อันตราย สุดๆถ้ามารับหน้าสวนก็ได้ดียิ่งดีครับผม แต่ว่าส่วนมากก็ไม่มารับหน้าสวน ก็จะเป็นเอาไปส่งถึงบ้าน ราคาก็ รู้ๆกันอยู่แล้วครับผม ผู้ผลิต คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับผมสวนสมิงบอนไซ วันนี้เอาไป2ต้นก่อน สนใจก็โทรมาครับผม 0957458513 สวนสมิงบอนไซสวัสดีครับผม